ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ทรงเป็นองค์จอมทัพไทยค่ะ แม่ทัพภาคสอง เผยความลับถวายรายงานสถานการณ์สู้ศึกเขมรให้ในหลวงทุกวัน ในหลวงทรงเป็นจอมทัพไทยอย่างแท้จริง แม่ทัพภาคที่สอง เผยความลับถวายรายงานสถานการณ์ให้พระองค์ท่านทุกวันเกี่ยวกับการสู้ศึกเขมร เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม หกแปด ค่ะ ที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่สอง พร้อมด้วยพลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบก ร่วมบรรยายพิเศษสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา และบทบาทหน้าที่ของกองทัพบก และคนไทยทุกคน พลโทบุญสินเล่าถึงสถานการณ์ทหารแนวหน้าให้เด็กๆฟัง พี่เขาฝากมาว่า หากพี่น้องคนไทยสู้ ลูกหลานเราสู้ พี่ๆทหารก็สู้ พี่ๆทหารฝากบอกว่าไม่ต้องห่วงพวกผม ขอเพียงกำลังใจจากคนไทยเท่านั้น นี่คือทหารไทย เมื่อถึงเวลามีจิตวิญญาณของพระนเรศวร พวกเราไม่ต้องหวังว่าสถานการณ์ทหารไทยจะสู้หรือไม่ ชัดเจนอยู่แล้วเพื่อแผ่นดินที่บรรพบุรุษได้รักษาไว้ เราจะต้องปกป้อง ใครรุกล้ำดินแดนของเราต้องผลักดันออกไป ยืนยันว่าเราไม่ได้ลุกล้ำประเทศอื่น เรารบในประเทศไทยทั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยอยู่ตลอดเวลา ท่านได้สอบถามสถานการณ์ไปที่แม่ทัพทุกวัน โดยกองงานของพระองค์ได้สอบถามสถานการณ์จากแม่ทัพและได้รายงานทุกวัน สิ่งเหล่านี้คือจอมทัพไทยและตั้งแต่ประวัติศาสตร์พระมหากษัตริย์ก็ทรงเป็นองค์นำกองทัพ และปัจจุบันก็ยังคงเป็นเช่นนั้น ดังนั้นทหารทุกคนพร้อมสละชีพเพื่อชาติทุกคน และปัจจุบันเรายังอยู่หน้าที่แนวหน้าแม้สถานการณ์จะเป็นอย่างไรเราก็พร้อม ไม่ว่าจะยุติก็ได้ หรือจะรบต่อก็พร้อม โดยในช่วงหนึ่งพลโทบุญสินตอบคำถามของนักเรียนว่าหากขอพรได้อยากจะขอสิ่งใด ลุงแม่ทัพอยากจะให้ประเทศไทยสงบสุข เจริญรุ่งเรือง ไม่มีสิ่งเดือดร้อน มีความร่มเย็นเป็นสุข ประชาชนไม่ทะเลาะเบาะแว้ง นอกจากนี้พลโทบุญสินตอบคำถามนักเรียน หากไทยถูกรุกรานจะดำเนินการอย่างไร พลโทบุญสินกล่าวว่าแม่ทัพก็ยังทำเหมือนที่ทำมาแล้ว แบบที่ทำกับกัมพูชา โดยผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าในระหว่างตอบคำถามเด็กๆก็ตะโกน เอฟ สิบหก ทำให้พลโทบุญสินเนี่ยถึงกับยิ้มพร้อมกับตอบว่า เอฟ สิบหก ก็ใช้เหมือนกัน แม่ทัพจะบอกว่านี่คือเขตแผ่นดินไทย เอาแผนที่ให้เขาดู หากล้ำเขตเข้ามาจะว่าอย่างไร เขาก็จะอ้างแผ่นดินเขา หากไม่ถอนกำลังออกไป จะใช้วิธีเบาไปหาหนัก ผลักดันออกไป ทุกพื้นที่หากแม่ทัพยังเป็นแม่ทัพอยู่ ลุกล้ำเข้ามาแม่ทัพเข้าตีอย่างเดียวไม่คุย ผมมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยตามรัฐธรรมนูญ ผมมาเพื่อสิ่งนี้เพื่อขับไล่ศัตรูออกจากแผ่นดินใหญ่ให้รวดเร็ว นอกจากนี้พลโทบุญสินยังตอบคำถามเด็กนักเรียนค่ะว่าเหนื่อยกับอะไรมากที่สุด ไม่เคยเหนื่อยการทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติเพื่อแผ่นดิน ไม่มีเวลาป่วยไข้หรือทะเลาะกับคนในประเทศ มีอย่างเดียว ไล่ศัตรูออกจากเขตประเทศ หากแม่ทัพไม่เข้มแข็งจะทำอย่างไร เพราะฉะนั้นคำว่าเหนื่อยไม่มี พร้อมที่จะทำเพื่อปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน พลโทบุญสินฝากถึงเด็กๆเรื่องของการเสพสื่อค่ะ หากเป็นเรื่องของการแตกความสามัคคีใส่ร้ายทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ประชาชนให้เกิดปัญหา ขอให้คิดก่อนว่าจริงหรือไม่ อย่าไปเชื่อง่ายๆ ต้องมีสติหาข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ และขอให้ยึดมั่นในห้วงเวลาที่ประเทศชาติเป็นอย่างนี้ นับจากวันนี้เป็นต้นไป อยากจะให้คนไทยกลับมาดูผืนธงชาติไทย จำไว้ให้ดีว่าสิ่งเหล่านี้จะต้องอยู่กับแผ่นดินไทยชั่วลูกชั่วหลาน เราจะต้องช่วยกันรักษาสีธงชาติให้ครบ สีแดงก็คือชาติ เสียสละเลือดบรรพบุรุษ รักษาแผ่นดิน สีขาวคือศาสนา ยึดถือมั่นในความดี และสีน้ำเงินก็คือพระมหากษัตริย์ เป็นองค์ที่ก่อบ้านสร้างเมือง ตั้งแต่โบราณ เป็นจอมทัพที่นำคนไทยต่อสู้ จนมีแผ่นดินอยู่ทุกวันนี้ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ